วันนี้เมก้ารอมานาน รอที่จะได้กินอันนี้ นี่ พ่อเอาซ่อนไว้ พ่อสั่งไว้ พ่อสั่งไว้ เมก้าแอบอยู่ให้เมก้าไปรออยู่ในห้องน้ำตอนนี้น้องมักกี้อยู่กับพ่อนี่ ไหนลูกลองหาดูสิมันคืออะไรนะ ตรงไหนอยู่ใต้ผ้าห่มหรือเปล่า ไหนลองดูดิผ้าห่มล่ะ ตรงผ้าห่มมีไหม อะไรเจอเปล่ามีเปล่า ไหนผ้าห่มเนี่ย ไหนตรงผ้าห่มวะนี่มันมีอะไรมันคือกล่องเปล่า ว้าไม่มีแล้ว หมดละ
ไม่ใช่ลูกตา
ไปดูบนนู้นซิมีเปล่า
ไหนในผ้าห่มมีไหมเนี่ยลองหาดูดิมีป่ะในนี้
อุ้ยกลมเปล่า
กล่องเปล่าว้าอดกินเลย ไหน
ไหนแล้วว่า
ไหนลองเปิดดูสิ เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยได้กินแล้วเอ้ย
ลองเปิดดูสิลูก
ไหนดูสิไหนดูสิ
เปิดกว้างๆเลย เปิดผ้าห่มออกดิ
ไหนดูดิพ่อดูดิโอ้ อะไรเนี่ย โอ้อันนี้เมก้าอยากได้มาตั้งนาน พ่อสั่งมาให้แล้ว ชอบไหม
ชอบ
แบ่งน้องด้วยนะครับ
โอเค
มีเยอะแยะเลยใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ใครให้เมก้าบ้างรู้ไหม พ่อกับแม่สั่งมาให้เมก้าแล้วก็อาแก้มนี่อันนี้ของอาแก้มดูสิ ลูกกระตาอาแก้มอันไหนนะ
ไม่ใช่ของแม่ก้า
นี่อาแก้มสั่งมาให้คือลูกนี้
อันนี้อ่ะ
อันนี้อาแก้มสั่งมาให้อันนี้พ่อกับแม่สั่งมาให้ สั่งมาจาก
แล้วก็ตอนมารีแม่แมวซื้อมาให้นะ
นอก แพงมากๆชอบไหมครับ ชอบไหม
ตานหมดแน่นอน
บอกอะไรก่อนบอกอะไรก่อน กดอะไรเนี่ย
กดไลค์กดติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
กด เดี๋ยวเรามาดูกันเมก้ากินยังไงดี
ดูกันเลย
โอเค
นั้นอยากจะไหน
โอเค
นั้นมันเป็นอะไร
2 3สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะขึ้นแล้ว
โอ้วันนี้เมก้าจะมา
ใช่คือ
รีวิวกิน
ลูกตา
โหมันแพงมากเลยเนี่ยไหนขอดูหน่อย โอ้ย สีเขียวเลยเหรอไหนกินเลยกินเลย
โอ้โอ
กินเลย มาทำให้ลูกหน่อย
มันจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มันไหลใช่ไหม
อ่ะ เรากัด อ่ะลูก
ไหนมันไหลเลยเหรอวาย
เอ้ยอย่า
อย่าเทลูกมันกินได้มันเป็นลูกกระตามัน ชิมดิเป็นไงเป็นไงไหนบอกรสชาติเป็นไงบอกกล้องหน่อย
เบี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
อ่ะลองตัดอันนี้สิ
ลองกัดเยลลี่ดิ
อืม
โอ้ยยืดเลยให้ดู
แม่ไม่กล้าบีบออกหมดเลยมั้ง
ไหนดูที่มือ ว้าวเป็นไงรสชาติเป็นไงไม่ไรเดี๋ยวพ่ออย่าเช็ดอย่าเช็ดเดี๋ยวพ่อล้างให้ ถือไว้ เป็นไงลูก
มันเกี่ยว
เหมือนคันตี้เลยเหรอ ลูกนี่ FC ขันตีป่ะเนี่ย <laughs> อร่อยไหม ไหนลองป้อนน้องหน่อยสิไหนป้อนน้องมากกี้ด้วย น้องมากกี้พี่ไม่กล้าป้อน เอ้าโดนเลย
มาดิ เหลือนเลย
เปรี้ยว แกะเลยแกะดูสิแกะได้ไหม
แกหน่อย
เปรี้ยวเหรอ อย่าให้ที่นอนอย่าให้ลูกแม่เช็ดให้แล้ว เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
กินมากินอันนี้ไป มา เร็วเร็วเร็วใกล้ชิดได้เลย
ได้ใจเย็น
ชิดเลย
อ่ะ นี่โอ้ยนี่
อะไรไม่รู้ ผีคุณยายแกนี่เหรอลูกกลัวเหรอ พี่ไม่กล้ามาอยู่ หนึ่งอันนี้อีกลูกหนึ่ง เป็นไง เป็นไง ไหนพอดูหน่อย ว้าวไหนกินเลย
เปรี้ยว
ไม่ไหลแล้ว
ไหลแล้วลูก สดชื่นไหมเปรี้ยวไหม ต่อไปลองลูกนี้นะอันนี้ลูก ที่อาแก้ม ซื้อมาให้
เมื่อกี้นี้มันจะมีชาไหม
เปรี้ยว
อันนี้มีชาไหม อันนี้มีชาไหมนะ
กัดเลยลูกกัด เปรี้ยวมากเลยอ่ะ ไม่ไหวเปรี้ยวเกิน พ่อแกให้
นะ นะ
ลูกกินเหรอ เปรี้ยวจี๊ด
มันจะมีชาไหม
ลองดูสิลูก
ไม่
นี่นี่นี่
อันนั้นที่อาแก้มสั่งให้
อันนี้ก็ใช่
อันนี้แบบมีอันนี้ลูกเล็กของอาแก้มมีไส้ป่ะ ไหนลองไหนพ่อดูดิมันต่างกันยังไง อันนี้ดูแบบ ไม่ค่อยเหมือนจริงได้ไหนลองกัดเลยครับ
มันมีไส้ไหม
ลองดูสิกัดแล้วบอกพ่อด้วย
ไม่เปรี้ยวข้าวแหละแต่อันนี้ไม่มีไส้
ลองกัดดู โอ้ยกินตาดำไปแล้ว <laughs> โอ้ไหนป้อนน้องนะป้อนน้องนะ
ไม่มีข้าวไหล
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่อร่อยไหม ไหนป้อนน้องมากินหน่อยน้อง
อันนี้มันเป็นเยลลี่อ่ะ
รออยู่นะน้องรออยู่ให้น้องกัดคำนึง เป็นไงว้า <laughs> เอ้ยมีไส้ไหม
แต่นี่มี
อืมแข็ง ไม่มีไส้
อ๋อนี่ไม่มีไส้ โหนี่เป็นลูกเหนียวๆเลย
นี่แต่นี้ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ
อันนั้นมีไส้ลูก
กรอบไหม ไม่เสียงกรอบอ่ะ แต่
อย่ามาส่องเห็นหนูได้ไหม
โหน้องมักกี้ เอาทั้งลูกเลยเหรอ <laughs>
มา
พี่กายกับลูกติดคออ้วกเหมือนเมื่อกี้
พี่มาก็จะให้
โอเค แกให้น้องหน่อยนะ ไปดีกว่านั่งกินกันเลยบ๊ายบายกล้องยัง ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บๆด้วย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย